ส่องความน่ารักของลูกฝาแฝดซุปตาร์ โมเมนต์พี่น้องช่างอบอุ่นดีต่อใจจริงๆ ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลตั้งแต่ลืมตาดูโลกออกมาทันทีเลยล่ะค่ะ สำหรับเหล่าบรรดาซุปตาร์ตัวน้อยทายาทคนดังในวงการบันเทิง ที่เรียกได้ว่าส่งต่อฐานแฟนคลับจากรุ่นพ่อแม่สู่ลูกๆเลยล่ะค่ะ แบบอัตโนมัติเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราก็ได้มารวบรวมหยิบยก ห้า ครอบครัวที่มีทายาทเป็นลูกฝาแฝดและได้เผยโมเมนต์ที่สุดแสนจะประทับใจและอบอุ่นหัวใจของพี่น้องที่แสดงออกมาอย่างไร้เดียงสาจะมีใครกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ คู่ที่หนึ่ง หากจะพูดถึงฝาแฝดขวัญใจชาวโซเชียลคงหนีไม่พ้นสายฟ้าพายุลูกชายของซุปตาร์ชมพู่อารยาและสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้กดไลค์กันอยู่เสมอเลยล่ะค่ะและถึงแม้ว่าล่าสุดสายฟ้าพายุเนี่ยจะมีอายุเพียงสี่ขวบกว่าๆแต่พอมีน้องสาวแอบิเกลเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เติมเต็มให้ครอบครัวทั้งสองได้ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีคอยช่วยแม่ชมนั้นเลี้ยงดูน้องได้อย่างอบอุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ ธีร์ พี พี่น้องฝาแฝดจากบ้านของนักร้องหนุ่มบีมกวีกับภรรยาออยอติพรที่บอกเลยค่ะว่าใครได้ดูคลิปต่างๆก็คงจะต้องตกหลุมรักในความน่ารักน่าชังของทั้งคู่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าในเวลาที่คนใดคนหนึ่งซนอีกคนนั้นก็จะเป็นคนคอยเบรกห้ามและผลัดกันทำหน้าที่พี่น้องที่แสนดีให้แก่กันและกันที่สำคัญนอกจากมุมมองที่อบอุ่นแล้วก็ยังมีมุมฮาๆออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้อมยิ้มตามกันอย่างบ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ ต่อที่น้องโอบน้องอาลีเป็นอีกคู่ฝาแฝดที่ไม่หลงรักไม่ได้แล้วจริงๆค่ะสำหรับโอบอาลีลูกของนางเอกสาวจ๊ะจิตาภากับสามีหนุ่มเอิญนิธิพัฒน์ เพราะเมื่อไหร่ที่เปิดดูในรูปของ Instagram คุณแม่นั้นมักจะมีแต่รูปของหนูน้อยทั้งสองคนแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ โดยสิ่งที่ทำเอาหัวใจของพี่ป้าน้าอาต้องละลายกันเป็นแถว ก็คงจะหนีไม่พ้นรอยยิ้มกระชากใจของโอบอาลี ที่ส่งมอบมาให้แบบไร้เดียงสา แต่กลับกระชุ่มกระชวยหัวใจแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ และมาต่อกันที่อีกสองฝาแฝดที่มีบุคลิกที่ต่างกันตามคุณพ่อและคุณแม่อย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะสำหรับอลินและอลัน ลูกฝาแฝดของโอปอปานิสลากับหมอโอ๊คสมิธ แต่ในความแตกต่างของอลินที่เน้น acting และความเฮฮาเหมือนคุณแม่ ส่วนอลันนั้นจะเน้นความสุภาพและเป็นทางการเหมือนคุณพ่อ กลับทำให้ทุกอย่างดูลงตัวและน่าเอ็นดูไปซะหมด เมื่อได้เห็นทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกัน ซึ่งทางด้านของคุณแม่โอปอเนี่ยก็เคยได้พูดออกสื่อว่าทั้งๆที่เลี้ยงมาพร้อมกัน แต่ทำไมกลับแตกต่างกันได้ขนาดนี้ ปิดท้ายที่มีก้า มีญ่า ลูกฝาแฝดของมากกี้ราศีกับสามีหนุ่มป๊อกภัสสรกรที่เริ่มโตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นทุกวัน แต่ด้วยความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยก็ฉายแวว ตั้งแต่ออกจากท้องทำให้แฟนๆต่างหลงรักกันไปอย่างไม่รู้ตัวเลยละค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่ามีก้า มีญ่าเนี่ยจะเป็นแฝดต่างเพศกัน แต่ความที่ถูกเลี้ยงมาด้วยกันก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยสนิทสนมและรักกันมากเลยทีเดียว โดยเราจะได้เห็นความป่วนของสองพี่น้องเนี่ยจากช่อง YouTube ของคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยๆ เรียกว่าแสบคูณสองแอบทำมากกี้ป๊อกเนี่ยต้องกุมขมับอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ